สวัสดีครับผม มื้อนี้มาใส่กำลังพลิกแผ่นดินครับ ฆ่าหญ้าเนาะครับผม ฆ่าหญ้าคาหญ้าหวายครับ พลิกแผ่นดินนะครับ วันนี้ใช้กำลังเต็มที่เลยนะครับผม นี่ครับผม เบิ่งหญ้าคาอย่างรกนะครับผม เอายามาฉีดก็บ่ตายครับ ต้องใส่กำลังฆ่าเอานะครับเนาะ เอายามาฆ่าก็ไม่ตายนะครับ หญ้าคาหญ้าหวายนะครับ ต้องใส่กำลัง โดยตัวนี้ครับผม ด้วยจอบนะครับผม ปืนอย่างเดียวครับ ตายบ่ตายกะ อย่างขี้ร้ายก็ต้องบางหน่อยนึงนะครับผม ครับ ลุยกันเลยนะครับ ฆ่าหญ้าครับ ฆ่าหญ้าคาครับผม บ่ตายก็ลองเบิ่งครับ <laughs> ไม่ตายก็ลองดูนะครับ หญ้าคาหญ้าหวายครับ ตายก็ลองดูเลยนะครับ ผมว่าตายอยู่ <laughs> บ่น้อยก็หลายครับ ใส่กำลังเต็มที่ แดดก็ฮ้อนเนาะมื้อนี้ แดดอย่างร้อนนะครับ แดดร้อน แดดร้อนมาก กล้วยนะครับ โอ้ บ่ใหญ่ให้หญ้างำครับ หญ้าท่อม กล้วยบ่ขึ้นให้เลย ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ พลิกแผ่นดินฆ่านะครับ หญ้าคาหญ้าหวายตายเรียบแล้วครับผม นี่จะปลูกถั่วดินทดแทนนะครับผม บัดที่นี่ปลูกถั่วดินเด้อ บัดถั่วดินไว้ถ้ากินถ้าต้มครับผม เพียได้กินเนาะ เพียฝนดีอาจจะได้กิน หรืออาจจะบ่ได้กินครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องสนตึงเปื๊ยะด้วยนะครับผม สวัสดีครับ